แล้วนะครับน้องมีปัญหาสุขภาพผิวหนังนะครับ เพราะว่าขนเป็นขอดขอดเป็นพันกันเลยนะครับ แล้วก็มีขุยที่ผิวหนังอันนี้เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย
ตรงนี้จะแดง
มันก็จะแหว่งเลยนะ ตรงนี้จะไม่มีรอยมีขนเลยนะครับ เพราะว่าขนน้องเนี่ยหายหมดเลยนะ แนวสันสันหลังของน้องนะครับ
น่าจะแดงด้วยแหละ น่าจะแดงนะคะ
เป็นก้อนขนนะ ตรงนี้เวลาที่เราตัดออกเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นผื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ เอาไว้ก่อนนี่นี่น้องเป็นมาอยู่แล้ว
โอ้ย
เอ้ย นี่นี่น้องเป็นมาอยู่แล้วเด้อ
อืม
อันนี้ก็คือ
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวตัดขนให้
อันนี้ถลอกหมดแล้ว ถลอกแล้วนะเขาเรียกว่าเป็นแผลถลอกแล้วนะคะ
ไอ้แผลแฉะเลย
ใช่เพราะว่าเหนียวมาเลย
อ่า น้อง น้องเป็นอะไรอ่ะ โดน
น่าจะสังกะตังสังสังกะตังแล้วก็อับชื้นพอสังกะตังก็คืออ่าพฤติกรรมน้องแมวเวลาเป็นสังกะตังบริเวณที่เขาเลียถึงเขาจะพยายามเลียออกเลียไปเรื่อยๆพอเลียไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำลิ้นน้องมันจะ
ความชื้นมากเกินไปเหรอ
เป็นตุ่มๆไงเวลาเลียแล้วสังกะตังมันหลุดออกไปแล้วน้องก็ยังเลียต่ออยู่มันก็เลยทำให้เป็นแผลแบบนี้
อืม อืม
เป็นเหมือนคล้ายๆแผลถลอกแล้วก็เป็นน้ำเหลืองเยิ้มนะคะ
อืมเป็นน้ำเหลืองเยิ้มเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดแฟลชให้ดู
อืม
อืมนี่ครับน้ำเหลืองเยิ้มเลยเห็นปะ
อืมเนี่ยเนี่ย โอ้
นิดเดียวลูกนิดเดียว
อย่าอย่าอย่าลูกอย่าดีนะไม่แผลแรง เออนิดเดียว
<laughs> นิดเดียวลูกนิดเดียวโอเคเดี๋ยว
เกือบเกือบ
อาบน้ำตัดขนให้นะครับ แผลที่หน้าอกของน้องนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแผลฉ่ำหนองเลยทีเดียว
ก่อนหน้านี้คือเป็น
นี่นะครับ มันมันเป็นตรงหน้าอกนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้คือน้องจะเป็น
น่าจะเป็นสังกะตังแล้วเขาเลียออกเขาพยายามเลียออกพอเลียไป
สังกะตังนะ อือหือ
ลิ้นน้องมันจะมีตุ่มเล็กๆแล้วมันสาบมันเหมือนกระดาษทรายพอถูไปเรื่อยๆเลียไปเรื่อยๆมันก็เลยทำให้เป็นแผลถลอก
ก็จะกลายเป็นแผลเนาะ นี่เป็นแผลถลอกเป็นแผลฉ่ำ
ช้ำช้ำน้ำเหลือง
แผลฉ่ำน้ำน้ำเหลืองนะครับอันนี้
แผลแฉะๆเหมือน เหมือนเราทำผิวถลอก
อันนี้เวลาพี่ช่างตัดให้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอยแดงเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็น้องจะเลียอยู่เรื่อยๆนะ ต้อง ถ้าให้ดีควรจะใส่คอล่าป้องกันเลียให้น้องก่อนนะครับ
ใส่คอล่า
แล้วก็ควรจะใส่ยาเพื่อที่จะให้แผลแห้งไวขึ้นนะครับ อันนี้หรือว่าพาไปหาคุณหมอเพื่อที่จะตรวจดูแล้วก็ได้รับยาฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้หายไวๆนะ น้องเหมียวเหมียวน้องอะไรน้องหวาหวาใช่ไหมครับ ขอให้หายไวๆครับน้องหวาหวา ตัด แต่งใบหน้าให้น้องนะครับ ตัดแต่งใบหน้ากดว่าเขาตัดตัวให้น้องแล้วนะ เห็นไหมครับว่าเป็นร่องรอยของขนร่วงหลุดร่วงออกไปนะ เดี๋ยวเวลาโดนน้ำเนี่ยตรงนี้มันจะแดงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าผิวหนังของน้องเนี่ยมันจะเป็นก้อนสังกะตังติดแน่นเป็นเวลานานทำให้ขนหลุดร่วงเป็นกระจุกแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็นขุยไหมครับ ขุยที่ผิวหนังแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นขุยผิวหนังนะครับ เกิดจากความอับชื้นเป็นเวลานานๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลด ลดพวก ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอดูแผลตรงช่วงอกของน้องหน่อยนะเห็นไหมน้องมีแผลตรงช่วงอกด้วยนะเห็นไหมครับเป็นแผลฉ่ำเลย อันนี้นะครับเป็นแผลที่เกิดจากความอับชื้นเป็นเวลานานๆเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นจากพวกขนที่เป็นสังกะตังเช่นกันนะครับอย่าปล่อยให้น้องเป็นก้อนสังกะตังนานนะครับควรจะเอามาตัดออกนะครับเพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพผิวหนังของน้องได้ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับเห็นไหม ใจเย็นลูกใจเย็นขอดูแผลหน่อย นี่นะครับแผลที่หน้าอกนะที่เราเอาขนออกให้แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นแผลฉ่ำเลยนะครับ เกิดจาก สังกะตังติดแน่นนะครับเป็นเวลานานๆมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดเป็นขนร่วงนะครับแล้วก็ขนเป็นก้อนสังกะตังมันทำให้เกิดเป็นแผลผิวหนังนะครับ เพราะว่าเกิดการสะสมความอับชื้นไว้ที่สังกะตังนะครับแต่เราจะอาบน้ำให้แล้วก็ใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องนะครับน้องจะได้หายไวขึ้นนะครับ ใจเย็นลูก เราแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับจะได้ลดเห็บหมัดแล้วก็ลดเป็นแดงเป็นคันที่อยู่บนตัวน้องด้วยนะน้องจะได้หายไวขึ้นนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนมีปัญหาเรื่องเห็บหมัดปรึกษาเราได้ครับเรามีบริการรับส่งด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ หมักแชมพูให้หน่อยลูกเดี๋ยวจะไปเป่าขนให้ หายไวๆ อืม หายไวๆ นี่ครับเป็นร่องรอยตรงหน้าอกน้องนะครับ ช่วงอก เสร็จแล้วมาดูกันครับคุณหมั่นเช็ดหูให้น้องนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อลดการสะสมของขี้หูนะครับไม่งั้นมันจะมีขี้หูสะสมเป็นยีสต์ในช่องหูได้นะครับ น้องจะเกิดอาการคันนะถ้ามียีสต์ในช่องหูอันนี้เราก็จะเช็ดหูให้น้องแล้วนะครับ หมั่นเช็ดหูให้น้องสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ
บ้านนะคะ น้องค่อนข้างที่จะดุ <laughs> ไอ้นี่กลับบ้าน เดี๋ยวค่อยว่า